จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ในช่วงที่เราต้องต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 นี้ ผมขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เมื่อวัคซีนมาถึงท่านแล้ว ร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อตัวท่าน ครอบครัวท่าน คนที่ท่านรัก เพื่อสังคมและประเทศไทยของเรา และทุกคนจะได้กลับมามีชีวิตปกติโดยเร็ว ประเทศกลับมาเข้มแข็ง และเดินหน้าต่อไปนะครับ
จังหวัดน่านเมืองรองน่าท่องเที่ยว ลองเที่ยวแล้วจะติดใจ จังหวัดน่านมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่เป็นสิ่งดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวอยากมาเยี่ยมชมในจังหวัดน่าน ทั้งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในการเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติและธรรมชาติ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในการเยี่ยมชมวัดวาอาราม และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในจังหวัดน่านที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยใช้การบริหารจัดการและการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนลักษณะประชารัฐ โดยนอกจากจะไม่ทำลายต้นทุนการท่องเที่ยวเดิมแล้ว ยังต้องใช้ประโยชน์ให้สมดุลกับระบบนิเวศ มาร่วมกันพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดน่านให้เกิดความยั่งยืน รักษาประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่จังหวัดน่านกันนะคะ
ทันข่าว ทันคน ทันทุกกระแสร้อนในเมืองน่าน รายงานสถานการณ์เด่น ประเด็นความเคลื่อนไหว ข่าวสารชุมชนที่คุณต้องไม่พลาด เข้าถึงและใกล้ชิดใน ข่าวท้องถิ่นที่นี่ สวท.น่าน FM 94.75 MHz ติดตามการรายงานสดได้ทุกวัน ข่าวท้องถิ่น สวท.น่าน ข่าวสารและข้อเท็จจริง เพื่อคนเมืองน่าน
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของรายการข่าวท้องถิ่นค่ำนี้เราพบกันในวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 2564 สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการข่าวท้องถิ่นผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook Live ที่ Facebook Fanpage นะคะ สวท.น่านกรมประชาสัมพันธ์สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจก็ได้เช่นเดียวกันค่ะอีกหนึ่งช่องทางล่าสุดของทางสวท.น่านกรมประชาสัมพันธ์นะคะสามารถติดตามรับฟังข่าวสารและก็ เรื่องราวในส่วนของข่าวสารในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะผ่านทางช่องทาง YouTube ของสวท.น่านกรมประชาสัมพันธ์ค่ะท่านผู้ฟังสามารถที่จะกด ไลค์นะคะกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานสวท.น่านกันได้นะคะโดยหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้ค่ะ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่านนะคะจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งประชาชนกรณีพบธนบัตรปลอมที่ร้านโทรศัพท์มือถือที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน กรมการปกครองประกาศยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านรองรับการปรับเปลี่ยนตามนโยบายไทยแลนด์ 4.0 ติดตามกับข่าวพยากรณ์อากาศและติดตามด้วยข่าวบริการค่ะ ในช่วงนี้ติดตามกับรายละเอียดของข่าวค่ะ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่านนะคะจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติค่ะ ที่วัดบ้านฝายแกตำบลถืมตองอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนายอดิศรจันทรประภาเลิศเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่านนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่านร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ 15 ตุลาคม 2564 และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันที่ 21 ตุลาคม โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 กำหนดให้เป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติด้วย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติโดยช่วยกันบำรุงรักษาต้นไม้โดยการพรวนดินใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์สืบไป ทั้งนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงมีพระปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติโดยทรงปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยพระองค์มาโดยพระชนชีพของพระองค์ในการนี้พระองค์ทรงให้ความสำคัญของการบำรุงรักษาต้นไม้ ที่ปลูกนะคะที่มีความสำคัญและน่าเป็นห่วงมากกว่าการปลูกและเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงงานพัฒนาชนบทของประเทศไทยโดยเฉพาะการฟื้นฟูสมดุลของธรรมชาติคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 กำหนดให้วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์คือวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติต่อมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการระดมความคิดเห็นจากบุคคลทั่วไปเพื่อกำหนดชื่อที่เหมาะสมสำหรับวันดังกล่าวปรากฏว่าชื่อวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติได้รับการพิจารณาเสนอให้คณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2533 ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งประชาชนกรณีพบธนบัตรปลอมนะคะที่ร้านโทรศัพท์มือถือที่อำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2564 ร้อยตำรวจเอกวรเวชอุดมทรัพย์ ปัญญาพนักงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปัวจังหวัดน่านได้รับแจ้งจากนายพงษ์พันธ์สิริเสถียรพงษ์เจ้าของร้านโมบายวันเลขที่ 261 หมู่ 3 ตำบลปัว อำเภอปัว จังหวัดน่านได้มีหญิงวัยรุ่นนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้านเพื่อติดต่อซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo ในราคา 4,900 บาท โดยใช้ธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาทจำนวน 5 ใบ ซื้อโทรศัพท์เมื่อตนเองตรวจสอบธนบัตรดังกล่าวค่ะโดยละเอียดแล้วเนี่ยพบว่าธนบัตรปลอมนะคะเป็นธนบัตรปลอมทั้งหมด จึงได้โทรศัพท์แจ้งศูนย์วิทยุ 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสถานีตำรวจอำเภอปัวนะคะได้มาที่ร้านและได้มีการชี้แจงจับกุมนางสาวจันจิราอินปาอายุ 20 ปีบ้านเลขที่ 15 หมู่ที่ 11 ตำบลภูคา อำเภอปัว จังหวัดน่าน จากการตรวจสอบแล้วพบเป็นธนบัตรปลอมค่ะจึงได้ควบคุมตัวนางสาวจันจิราอินปาพร้อมกับของกลางทั้งหมดนำส่งร้อยตำรวจเอกวรเวชอุดมทรัพย์ปัญญาพนักงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปัวโดยได้แจ้งข้อกล่าวหามาตรา 244 ผู้ใดมีไว้เพื่อนำออก ใช้ซึ่งสิ่งใดๆนะคะอันตนได้มาโดยรู้ว่าเป็นของปลอมตามมาตรา 240 หรือของ แปลงตามมาตรา 241 ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 300,000 บาท อัตราโทษแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ 26 พุทธศักราช 2560 เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พันตำรวจเอกเจริญสุริยงนะคะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรปัวจังหวัดน่านกล่าวว่าจากการตรวจสอบธนบัตรดังกล่าวค่ะมีลักษณะสีซีดจางกว่าธนบัตรปกติ เมื่อนำมาตรวจสอบโดยการยกส่องกับแสงสว่างจะไม่เห็นลายน้ำพระบรมฉายาลักษณ์และเมื่อนำมือไปสัมผัสค่ะพบว่าเนื้อธนบัตรใบดังกล่าวเรียบคล้ายกระดาษไม่มีสะดุดเหมือนหมึกพิมพ์ที่อยู่บนผิวกระดาษเหมือนธนบัตรทั่วไป จึงอยากจะฝากเตือนร้านค้าอื่นๆนะคะและประชาชนให้เฝ้าระวังและตรวจสอบธนบัตรให้ชัดเจนก่อนรับทุกครั้งค่ะ กรมการปกครองประกาศยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านรองรับการปรับเปลี่ยนตามนโยบาย Thailand 4.0 ค่ะ นายสมยศพุ่มน้อยรองอธิบดีกรมการปกครองปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยลงนามในหนังสือด่วนที่สุดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2564 ประกาศกรมการปกครองเรื่องยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดโดยเนื้อหาระบุว่าด้วยมติ คณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนตามนโยบาย Thailand 4.0 เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2563 มีมติให้ยกเลิกการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อรองรับการเป็นรัฐบาลดิจิทัล ประกอบกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2561 เห็นชอบมาตรการอำนวยความสะดวกและลดภาระของประชาชนการไม่เรียกสำเนาเอกสารที่ทางราชการออกให้จากประชาชน กรมการปกครองจึงได้ดำเนินการจัดทำประกาศกรมการปกครองเรื่องการยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อให้การ ปฏิบัติราชการตามกฎหมายที่อยู่ในอำนาจของกรมการปกครองเป็นไปตามมติคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนตามนโยบาย Thailand 4.0 และมาตรการอำนวยความสะดวกและลดภาระของประชาชน อันเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน จึงขอให้จังหวัดน่านค่ะแจ้งหน่วยงานบริการประชาชนในสังกัดกรมการปกครองปฏิบัติตามประกาศกรมการปกครองเรื่องการยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปค่ะ ในช่วงนี้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะคะประจำวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 2564 ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 6 นาฬิการ่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 5-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณจังหวัดน่านมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ทัศนวิสัย 8-10 กิโลเมตรเช้า 6-7 กิโลเมตรลมแปรปรวน 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 31 องศาเซลเซียส ต่ำสุดพรุ่งนี้เช้าประมาณ 23 องศาเซลเซียส ดวงอาทิตย์ตกวันนี้เวลา 17:57 น.และดวงอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้เวลา 6:14 น.อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ต่ำสุดบริเวณจังหวัดน่านเมื่อเช้านี้วัดได้ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาน่านอำเภอเมือง อุณหภูมิสูงสุด 27.2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23.1 องศาเซลเซียสปริมาณฝน 4.3 มิลลิเมตร ที่สถานีอากาศเกษตรน่านตำบลผาสิงห์อุณหภูมิสูงสุด 26.7 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 22.8 องศาเซลเซียสปริมาณฝน 5.7 มิลลิเมตร ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาอุทกท่าวังผาอำเภอท่าวังผาอุณหภูมิสูงสุด 27.2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23.3 องศาเซลเซียสปริมาณฝน 0.8 มิลลิเมตร และที่สถานีอุตุนิยมวิทยาอุทกทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างอุณหภูมิสูงสุด 28 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามกับข่าวบริการค่ะ
ขับรถเดินทางอย่างปลอดภัย จะขับรถไปทำงาน หรือเดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็ปลอดภัยและมีความสุข
ขับรถยนต์ให้คาดเข็มขัดนิรภัย ขี่มอเตอร์ไซค์ให้ใส่หมวกกันน็อก และมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมเส้นทาง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ก็จะปลอดภัยและมีความสุขในทุกเส้นทาง
ขับรถมีน้ำใจ รักษาวินัยจราจร
ต่อไป ไม่โกงค่ะ
ตอนจิตสาธารณะ จิตสาธารณะเป็นหนึ่งใน5คุณลักษณะโตไปไม่โกง
จิตสาธารณะคืออะไรคะ
การที่เรารับผิดชอบต่อตนเองและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนครับ ช่วยคุณครูยกของช่วยไปเอากระเป๋าอย่างนี้ครับ
เด็กเนี่ยควรที่จะมีจิตสาธารณะหรือเปล่า
มีครับ ต้องมีอยู่ทุกคนทั่วโลกครับ
การมีจิตสาธารณะคือการมีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม มีความตระหนักรู้ คำนึงถึงสังคมส่วนรวม มีความรับผิดชอบต่อตนเองในการกระทำใดๆ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเสียหายต่อส่วนรวม และพร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม การอยู่ร่วมกันของสมาชิกในสังคมหนึ่ง ต้องอาศัยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน รวมทั้งการที่สมาชิกในสังคมคิดและทำเพื่อส่วนรวม รู้จักให้เพื่อสังคม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ และพร้อมที่จะเสียสละหรือช่วยปกป้องผลประโยชน์ของส่วนรวม
โตไปไม่โกงนะครับ
โตไป ไม่โกงค่ะ
มีปัญหาเดือดร้อน
พบเห็นการทุจริตประพฤติมิชอบ
พบเห็นการกระทำความผิด
แจ้งเบาะแสยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมาย
ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ส่งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์มายังศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดหรืออำเภอ ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ เสมอภาค มีคุณภาพ รวดเร็ว และได้รับความพึงพอใจ
บริการด้วยใจคนไทยยิ้มได้
ค่ะในช่วงนี้ติดตามกับข่าวบริการค่ะ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานน่านเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้ารับการฝึกอาชีพหลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานน่านเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้ารับการฝึกอาชีพหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 6 สาขา ประกอบด้วยช่างเย็บจักรอุตสาหกรรม ช่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก ช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ ช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร ช่างแต่งผมบุรุษระดับต้น คุณสมบัติผู้สมัครอายุ 15 ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศ มีความพร้อมที่จะเข้ารับการฝึกอาชีพ โดยผู้ที่ประสงค์จะเข้ารับการฝึกอาชีพค่ะสามารถที่จะสมัครได้ด้วยตนเอง ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานน่าน หรือสมัครผ่าน Google Form ผ่านทาง facebook.com/nanskill หรือที่ www.dsd.go.th/nan ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2564 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 054-719-454 054-719-454 ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 2564 โดยดิฉันสริมาประเสริฐนิรมนนะคะช่างเทคนิคในวันนี้คุณวิทูลอินทจักรนำเสนอภาพและเสียงให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันในวันนี้ค่ะสามารถที่จะติดตามข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ค่ะเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ